โดยเมื่อคืนนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับที่ทางกลต.สหรัฐนะครับได้มีการจัดตั้งอนุมัติ ในการซื้อขายกองทุน Bitcoin ETF นะครับโดยเป็นการอนุมัติหลังจากที่มีข่าวลือมีการคาดเดากันมาหลายวันนะครับเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งรายงานข่าวกันไปเราก็บอกว่าเอ่อ Twitter หรือว่า X ของกลต.สหรัฐเนี่ยโดนแฮ็กนะครับไปปล่อยข่าวแล้วพอผ่านไปไม่ถึงเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีข่าวจริงออกมานะครับอันนี้ก็น่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับ โดยข่าวอย่างเป็นทางการออกมาพูดนะครับระบุว่าทางกลต.สหรัฐนะครับมีมติอนุมัติจัดตั้งกองทุน Spot Bitcoin ETF แล้วซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับโดยข้อมูลของเว็บไซต์กลต.เนี่ยระบุว่าได้มีการอนุมัติให้มีการจัดตั้งกองทุนทั้งหมดสิบเอ็ดแห่งสามารถจัดตั้งกองทุน ETF ได้ โดยการจัดตั้งกองทุน Spot Bitcoin ETF นี้นะครับจะช่วยให้กองทุนเหล่านี้สามารถเข้าไปลงทุนใน Bitcoin ได้โดยตรงแล้วก็ถือว่าเป็นความ ก้าวหน้าครั้งสำคัญนะครับในอุตสาหกรรมดิจิทัลซึ่งมีมูลค่ารวมกันมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ โดยกลต.นะครับได้มีการอนุมัติให้สิบเอ็ดกองทุนทำการซื้อขาย Bitcoin ผ่านกองทุน ETF ได้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมหรือว่าวันนี้เป็นต้นไปเลยครับสิบเอ็ดแห่งมีอะไรบ้างมีที่แรกก็คือเอ่อ Grayscale นะครับ Bitcoin Trust หรือว่า จี BTC มี Bitwise Bitcoin มี Hashdex มี BlackRock iShares Bitcoin มี Valkyrie มี Ark เอ่อ Ark ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มี Invesco มี VanEck มี Wisdom Tree มี Fidelity มี Franklin Bitcoin ด้วยนะครับหลายๆที่ก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับการที่กลต.อนุมัติให้มีการจัดตั้งกองทุน Bitcoin ETF ได้เนี่ยจะทำให้นักลงทุนครับสามารถเข้าไปลงทุนใน Bitcoin ได้โดยตรงเลยนะครับเอ่อแล้วก็สามารถลงทุนผ่าน Bitcoin ETF ได้ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความสนใจให้กับนักลงทุนสถาบันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีความพยายามหรือว่ามีการหลีกเลี่ยงการลงทุนใน Bitcoin มาโดยตลอดเนื่องจากกังวลว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ขาดการควบคุมด้านกฎระเบียบจากหน่วยงานกำกับดูแลนะครับ นักวิเคราะห์หลายคนครับเชื่อว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีต่อราคาของคริปโตเคอเรนซีนะครับเขาก็ มองภาพย้อนกลับไปเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทองคำนะครับเคยได้รับการอนุมัติจัดตั้งเป็นกองทุน ETF ในช่วงประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยก็มีเม็ดเงิน fund flow จำนวนมากไหลเข้ามาลงทุนไหลเข้ามาเก็งกำไรในทองคำนะครับ อย่างนักวิเคราะห์ของ Standard Chartered เขาบอกว่าถ้าหากว่า ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าราคา Bitcoin ของเอ่อ ในรอบนี้จะปรับตัวขึ้นไปอาจจะมีโอกาสขึ้นไปได้สูงถึง สองแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin เลยทีเดียวนะครับแล้วก็บอกว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวโดยก่อนที่จะมีการ ประกาศจัดตั้งกองทุน Bitcoin ETF อย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่า มีบรรดา กองทุนหลายๆกองทุนนะครับเขาออกมาพูดถึงค่าธรรมเนียมด้วยครับพี่เจษคือยังไม่ทันที่ กองทุน Bitcoin จะอนุมัติเลยนะครับหลายคนออกมาบอกแล้วว่าการซื้อขาย จะใช้ค่าธรรมเนียมเนี่ยในรูปแบบที่ต่ำมากครับเพื่อเป็นการแย่งลูกค้าหรือว่าหวังว่าจะเอาฟันโฟมาจากนักทุนให้เข้ามาสู่กองทุนของตัวเองนะครับก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูหน่อยฮะ บางคนบอกว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยจะ เอ่อ คิดเป็นศูนย์เลยนะครับก็คือให้เป็นศูนย์ก่อนในช่วงหกเดือนแรกอ่าแล้วพอถือไปได้หกเดือนเนี่ยหรือว่าบริหารจัดการไปครบหกเดือนค่าธรรมเนียมก็จะค่อยๆปรับขึ้นมานะครับ Bitwise Ark Invesco เนี่ยบอกว่าให้เป็นศูนย์เลยครับแล้วก็หลังจากหกเดือนแรกเนี่ยจะค่อยๆแคปขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ iShares Bitcoin Trust คิดค่าธรรมเนียมประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ VanEck Franklin อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ Fidelity Wisdom Valkyrie Hashdex Grayscale เนี่ยก็สัดส่วนลดหลั่นต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่บอกว่าหกเดือนแรกนี้เหมือนจะจะจัดโปรโมชั่นก่อนครับเลยให้ซื้อขายได้โดยที่ไม่คิดค่าธรรมเนียมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มมากขึ้นครับพี่เจ